เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jock Channel นะครับผมวันนี้นะครับเรามีนัดกับสาวนะครับผมมีนัด กับสาวไม่ใช่แบบว่านัดไปกินข้าวอะไรอย่างงี้นะครับผมนัดเพื่อที่จะมาเล่นเกมนะครับผมก็มีคิวนะครับผมไปจองคิวเขามานะครับ คิวโคตรเยอะโอ้โหมีหนุ่มๆมันแบบไม่ได้มาเล่นเกมหรอกกูดูทรงละมันไม่ใช่แบบ จะมาเล่นเกมหรอกมาจีบ โอ้โหทำเป็นโอ้ยพี่พิมพ์จะเล่นด้วยจะเล่นด้วย แต่ที่จริงอ่ะในใจก็คิดว่าแบบจะมาจีบไง แต่หนึ่งในนั้นไม่มีผมนะครับผมก็ผมเป็นอาจารย์ของเขานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์จะมาสอนลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ก่อนหน้านี้นะผมเคยสอนมาแล้วครับแต่เขา ไม่ใช้ไง คือแบบโอ้โหเล่นก็แพ้เหมือนเดิมอ่ะแพ้ยับเลยอ่ะโอ้โหไขหน้าเลยอาจารย์อะไรวะสอนลูกศิษย์อย่างนี้คืองี้คือวันนี้ผมจะมาสอนใหม่นะครับทุกคนมาดูซิว่าวันนี้ใครจะชนะนะครับระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับมา
ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับหากใครอยากดูไลฟ์ก็สามารถไปดูทางช่อง TikTok ตามนี้เลยนะครับสตรีมทุกวันเวลา 04:00 นเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับและถ้าหากใครอยาก1-1กับผมก็สามารถไปทักเพจได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ
กดกันเลยครับไม่ต้องรอนานนะครับ มาดูทางฝั่งของอาจารย์จ๊อกกันก่อนนะครับผมมากับระบบแผน 4-2-1-3 นะครับผู้รักษาประตูมานูเอลเนเออร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กมีแบ็คแคมบาวเออร์กับเวอร์จิลฟันไดครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวีแบ็กขวาคอสตากุต้าครับกองกลางแนวรับคิมิช ก็มิดฟิลด์กองกลางใช้เดวิดเบ็คแฮมนะครับกองกลางแนวรุกใช้ จูดเบลลิงแฮมปีกซ้ายใช้เนย์ม่าร์จูเนียร์นะครับปีกขวาใช้เมสซี่ส่วนหน้าเป้าใช้ลุงเมนิเก้นะครับมาดูทางฝั่งของลูกศิษย์กันบ้างนะครับผมมากับระบบแผน 4-2-2-2 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับใช้ดอนนารุมานะครับคู่เซนเตอร์แบ็กใช้ซาลิบากับเอ็ดเมซอนนะครับ แบ็กซ้ายเทโอนันเดสแบ็กขวาคอสตากุตามิดฟิลด์กองกลางใช้เฟรกี้เดยองนะครับมิดฟิลด์ตัวรับใช้ซากาเรียนะครับตัวรุก2คนนะครับใช้ โยฮันคราฟกับเควินเดบรอยร่างใหม่นะครับคู่หน้าเป้าคู่นะครับใช้ ซามูเอลเอโต้กับ คิเลนเอ็มบัปเป้นะครับเอาแล้วนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball 2024 นะครับทีมลิเวอร์พูลพบกับอัลฮิลาลนะครับผมกระผมจ็อกเป็นผู้บรรยายนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มทางฝั่งของลิเวอร์พูลเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับลิเวอร์พูลวันนี้มากับชุดเสื้อสีแดงนะครับผมเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะดุนะครับผมก็วันนี้มาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะดุหรือไม่นะครับก็ มาชมกันนะครับเป็นบอลทางฝั่งของอาลีลานะครับจ่ายบอลเสียมาเกวินเดบรอย เกวินเดบรอยลากเข้าเดียวไม่มีตัวจ่ายนะครับยังได้อยู่ครับคืนหลังมาที่คอสตากุต้า ซากาเรียเสียบอลกับลูมินิเก้ครับ แล้วเนม่าชูเนีย วนลูมินิเก้ขึ้นหลัง ไปที่ โชโชคิมิช แบ็คแคมครับ เนม่าแบ็คแคมตรงกลางคือหลังทำชิ่งกับจุดแล้วไหลไปที่เมสซี่ลูกนี้ยกมาโล่งๆโอ้โห โล่งๆอย่างนี้ให้ลูมานิเก้นะครับก็โดนสิครับโอ้โหโขกมาเต็มๆนะครับลูกนี้ขึ้นนำไปก่อนเลยครับอาลีลาในนาทีที่13นะครับจากลูมานิเก้นะครับ โอ้โห ไม่มีตัวประกบแล้วครับนี่ครับโอ้โหจากจังหวะที่ประกบแล้วหลุดมาเดียวๆเลยครับไม่มีตัวประกบ อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ เต็มเต็มเลยครับลูกนี้ลูมินิเก้ ก็เรียบร้อยนะครับขึ้นนำไปก่อนนะ1-0นะครับอัลฮิลาล และเปิดยาวมาจังหวะนี้คอสตาคูต้าเลือกยังไงเลือกคืนหลังมาที่โกเอาไม่ถึงนะครับโอ้โห เสียเตะมุมเลยครับทีนี้ เป็นทางด้านของเฟรงกี้ดิยองนะครับรับหน้าที่เปิดลูกเตะมุมนะครับ จะเล่นยังไงสั้นหรือยาวครับลูกนี้เปิดเสาแรงมาเลยโขกมาไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โห บอลยังไม่ออกครับ อัลฟอนโซเดวี่ ไหลไปที่เนม่าคืนโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหพยายามจะ ส่งให้ลูมินิเก้เมื่อกี้นะครับแต่ยังได้อยู่ครับอาลีลาเมสซี่ตรงกลางจุดเบลลิงแฮม ไหลไปที่เมสซี่ใหม่ จุดทำชิงกับเมสซี่คิมิชครับ คิมิช เอาอย่างนี้โดนตั้งไว้ตรงกลางสนามเอโต้เลือกยังไงซ้ายยอนครับโอ้โหไม่ได้มองหลังครับ โดนโฉกไป ดื้อๆเลยครับ จุด เป็นแบ็คแคมครับไหลมาที่เนม่าชูเนียไหลมาตรงกลางมาแบ็คแคมลูกนี้ขวายิงติดบล็อกครับโอ้โห พลิกมาสวยครับจังหวะนั้นนะครับแล้วก็ยิงไปติดบล็อกครับ แต่เปิดบอลยาวมาโดนชนมาลูกนี้ก็ ฟาวล์นะครับ ลิเวอร์พูลได้ฟาวล์ครับ ได้ฟรีคิกมาก็เป็นทางด้านของเควินเดบรอยครับ ขอไปครับ เฟรงกี้เดยองครับรับหน้าที่ จะเล่นสั้นหรือว่าจะเล่นยาวนะครับ ยังไงครับกำลังคิดอยู่ครับจะเล่นยังไง เปิดยาวครับลูกนี้ โมนดักไม่ได้ เบคแฮม เนมาจูเนีย เบคแฮมใหม่ จุดเบคแฮมสายเติมแล้วครับยังไม่ส่งตรงกลางเนมาจูเนีย ไหลไปที่จุดซ้ายลงและชิปมาลูกนี้มงสกัดไปก่อนครับ แล้วมงตั้งมาเอ้าโดนโฉกมาได้ คิมิชไหลเมสซี่ไม่ถึงครับโอ้โหเอายังดักได้อยู่หักข้อมาที่เมสซี่ขวาเมสซี่แตะหนึ่งจังหวะแล้วก็เปิดมาลูกนี้วอลเล่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห คนเปิดคนเดิมคนยิงคนเดิมครับโอ้โหทั้งสองลูกเลยครับผม แม่เข้าขากันจริงๆนะครับเมสซี่กับลูมินิเก้นะครับ แล้วประเด็นคือเมสซี่เปิดด้วยเท้าขวาทั้งสองลูกเลยครับโอ้โหเป็นเท้าที่ไม่ถนัดด้วยนะครับแล้วเปิดมาลูกนี้สวยงามเลยครับวอลเล่จักรยานอากาศ โอ้โห อาลีลาขึ้นนำ2-0นะครับ นำห่างเลยทีเดียวครับ เอาละครับผม ครึ่งแรกก็มา จะจบเกมแล้วครับ นาทีที่42นะครับตอนนี้ เอ็นเอเปิดยาวมา โมนสกัดไปก่อน ไปที่เดวี่ครับ เนม่าชูเนีย เนม่าตัดเข้าในมาคืนหลังไปที่คิมิชขวาคอสตาคุต้า ไหลไปที่เมสซี่ครับ
Added minutes has been indicated.
คืนหลังมา คอสตาคุต้าเลือกตรงกลางคิมิช เบคแฮมไหลไปซ้ายแล้วเบคแฮมหักข้อมาตรงกลางจุดเบลลิงแฮมโอ้โหลูกสามไม่มาครับยิงติดบล็อก แม่ แล้วก็ จบเกมนะครับครึ่งแรกนะครับก็โดยทางฝั่งของอาลีลาขึ้นนำห่างไปก่อน2-0นะครับจากลูเมนิเก้นะครับโอ้โห แม่ ลูเมนิเก้กับเมสซี่เนี่ยเข้าขากันจริงๆครับ
Smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
มาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับเป็นทางด้านของอาลฮิลาลนะครับผมเปิดเกมลูกเคลียร์ต่อนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ คอสตาคุต้า มาดูซิว่าครึ่งหลังนี้ ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับจะแก้เกมยังไงนะครับจะโดนลูก เพิ่มหรือว่า จะพลิกกลับมาชนะ 3-2 ได้หรือไม่แล้วดูจังหวะนี้แล้วเปิดมาลูกนี้เอาแล้วยังไงซาลิบาเคลียร์ไม่ขาดแม่บอลออกไปแล้วครับลูมานิเก้ เกือบจะโดนลูมานิเก้แฮตทริกนะครับ เปิดยาวมา มงตั้งมาได้ครับเควินเดบรอย เควินเดบรอยวนยังไงไม่มีตัวมารับบอลยังไงขึ้นหน้ามาไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับ คิมิช เป็นบอลทางฝั่งของอาลีลานะครับจุดเบลลิงแฮม ขวาไม่จ่ายครับไปซ้ายดีกว่า เนม่าชูเนียร์เนม่าแตะยาวมาลูกนี้โดนดักไว้ได้ครับ แทงยาวมา เอ็มบัปเป้นะครับไม่ได้ครับแม่ เป็นลูกทุ่งมา ฟันได้ครับ
The attendance for that match was 71,898.
ขวาคอส ตาคุต้า เมสซี่ คืนคอสตาคุต้าใหม่คืนเมสซี่ใหม่ครับทำชิ่งสองคน ไปด้านในคิมิชจุด คิมิชใหม่คิมิช เลือก ยังไงจุดแทงยาวตัดหลังมาลูกนี้แล้วยิงและซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห ติดบล็อกครับแม่ เกือบได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮมแล้วจังหวะนี้ดู แหม จอไม่มาครับลูกนี้ เป็นหน้าของคิมมิชครับรับหน้าที่เปิดเตะมุมนะครับจะเล่นสั้นหรือยาวนะครับ เล่นสั้นนะครับ เนย์มาร์จูเนียร์ คือหลังไปเลยครับเกือบโดนโฉกครับ คอสตาคุต้า คิมิช ยังไง เลือกคอสตาคุต้าคืนที่คิมิชใหม่ครับตรงกลางทำชิ่ง 1-2 และไหลไปซ้ายเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์โยกโยกและมีช่องและยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับเนย์มาร์จูเนียร์ ดูจังหวะนี้ครับ 1-1 แล้วก็โยกมาได้สวยครับโอ้โห ไม่ปั่นนะครับจังหวะนี้น่าจะยิงซัด ไม่ตรงกรอบครับแม่ โดนาร่าเปิดยาวมาหม่งตั้งมาเอาหม่งตั้งไม่ดีเมสซี่เก็บบอลได้เมสซี่ไปเปลี่ยนแกไปซ้ายคอสตากุต้าหม่งตั้งแล้วยังไงครับโอ้โหเกือบแม่เกือบนะครับลูกเมื่อกี้เนี่ย ไม่งั้นโดน ประตูที่3นะครับ ไหลไปที่ คอสตากุต้าครับตวัดมาตรงกลางยังได้อยู่เดบรอยมองหาขวาขวามีคอสตากุต้าแตะหนึ่งที แตะยาวไปหน่อยครับ เสียบอลเลยเนม่าแหวกไปจ่ายไปทางซ้ายลโฟโซเดวีจ่ายสปีดความเร็ว แต่จ่ายมาตรงกลางมา ไม่ได้ครับโอ้โห ยังได้บอลอยู่ครับลิเวอร์พูลเสียบอลไปแล้วครับแม่ เสียบอลง่ายเกินไปครับลิเวอร์พูล เมสซี่โยกหนึ่งที ไหลมาทางตรงกลางแล้วไหลไปซ้ายเนม่าจูเนียร์เลือกโอ้โหเปิดลูกเรียบครับ กะว่าจะเปิดหยอกนะครับจังหวะนี้แม่ แล้วไหลมา
There will be 1 minute
เตะ สั่งบอลได้ครับอาริลาน เนย์มาร์จูเนียร์หยอดมาจุดพักอกมาแล้วก็จบเกมนะครับเอาไปว่า ครึ่งหลังนี่ก็ ประตู สำหรับอาริลาก็ไม่ได้ประตูเพิ่มนะครับแหม ก็ถือว่าแก้เกมได้ดีนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับลูกศิษย์ก็สำหรับวันนี้ก็มา คือเขาเรียกว่าอะไรมาติวนะครับมาติวมาอบรมลูกศิษย์นะครับในเมื่อเขาเล่นไม่ดีก็ให้เขาโดนโทษนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถามว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ